ถ่ายแล้ว
อ่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้ยายล่นอีป๊อกหน่อไม้ทำหน่อไม้ดองเด้อจ้า หน่อไม้หน่อใหญ่ๆจ้า เอ้าทำไมเอาไฟหันกล้องไปนู่นนะ
โชว์หนู
โชว์คนมือกล้องเหรอ
<laughs>
โชว์ตากล้องใช่ไหม โชว์หนูเป็นตากล้องเนี่ยปะอันเนี้ยถ่ายเขาถ่ายยายถ่ายยายนี่ เฮ็ดหน่อไม้ดองไว้
หน่อไม้ใหญ่ๆ
เออแกงใส่ไก่กินกันเด้อ อ่า เดี๋ยว จะไปดูขั้นตอนการ ทำไม้ดองหน่อไม้ดองเนาะ อ่า แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเด้อปอกเรียวเร็วจ้า ปอกปอกไปแล้ว เอาไปล้างซับก่อนมันเนี่ย นี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ปลากะอิมาฝักเสไปก่อน นี่จ้ะล้างเรียล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจ้า เดี๋ยวป้ากะสิเอาเกลือมาใส่ สิเอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่แล้วก็ เอาไก่สิคั้นคั้นไปเรื่อยๆจน นี่เราก็ได้หน่อไม้ดอง ที่ว่า ล้างเรียบร้อยล้างให้สะอาดแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ปลาก็อีลงมือคั้น คั้นก็เนาะใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว สิคั้นพอมือบ่เนาะลายจัง <laughs> เฮ็ดหน่อไม้ดองไว้กินก่อนเด้อค่ะ อันเกลือนั้นปลาปลา นั่นเอา เอาใส่แล้วเราก็คั้นเบิ่งคั้นไปให้มันจักพักแล้วเราจัง เราจังอันซิมเบิ่งเนาะบ่พอเราค่อยใส่ใหม่ เราเรากะบ่ได้เพราะว่าหน่อไม้เราก็บ่ได้ชั่งกิโลเด้อค่ะ ป้าก็สินวดนวดไปจนเป็นครึ่งชั่วโมงพู้นเนี่ยเด้อจ้า จังใส่กระปุกไว้เนาะ เดี๋ยวนวดต่อก่อน ป้าก็อีคั้นไปเทิงๆ ปั้นคั้นไปจนเส้นอ่อนพุ่นนะจ้ะ แล้วก็เราก็มาซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งว่ามันพอเกลือบ่ บ่พอเกลือเราก็เติมใหม่ได้จ้ะ เราอย่าฟ้าวเอาเกลือใส่พร้อมทีเดียวเนาะ มันย้านมันเค็มโพด ป้าคั้นไปเรื่อยๆจนเส้นอ่อนจนนะนั่นพวกเนี้ยคั้นให้มันพอมือจ้ะหน่อไม้ดองถ้าเราคั้นบ่พอมือแล้วมันอีมันอีบ่ส้มจ้ะ มันอีเป็นหน่อไม้ตูไปฮะ มันอีกิน มันอีเหม็นไปฮะ นี่ต้องคั้นหนึ่งเฮิง มันลายแดเนาะเราก็ต้องคั้นเฮิงแดเนาะนวดเฮิง อันนี้เป็นหน่อไม้ นี่ก็ไม้ หน่อไม้กิมจูบ่ น้องสาวเอามาให้ ป้าบ่ได้ขึ้นไป ก็เลยน้องสาวเอาลงมาให้เห็ดหน่อไม้ดองไว้กิน คั้นไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เดี๋ยวบันเอาใส่กระปุกไว้แล้วเดี๋ยวป้าอีท้ายเบิ่งใหม่เทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ จ้าก็มาเบิ่งกันอันเห็ดหน่อไม้ดองของป้าเด้อจ้าก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะ แค่นี้ก็เก็บไว้กิน ไว้เก่งได้ไล่เทียแล้วจ้า อันนี้ใส่บะเต็มเพราะว่าเราต้องเอาน้ำเสาข้าวใส่ให้มันท่วมท่วม เอาน้ำเสาข้าวเมื่อแรงมาเราสาวข้าวมาเมื่อแรงก็เอาน้ำเสาข้าวใส่ให้มันท่วมไว้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้า สำหรับการเฮ็ดอันหน่อไม้เก็บหน่อไม้เออเก็บหน่อไม้ไว้กินเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้กิน เฮิงเฮิงกะจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ